สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูนะครับว่า Toyota Revo 2020 คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับมาติดเป็นล็อคเบรคล็อคคลัทช์ติดไปแล้วนะครับจะออกมายังไงบ้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าติดไปแล้วนะครับเข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการเกะกะเท้านะครับเดี๋ยวเราลองนั่งให้ดูนะครับ ก็คือมีกุญแจนะครับ2ช่องนะครับไขจากข้างในก่อนแล้วก็ไขจากข้างนอกนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับข้อพิเศษจากตัวนี้จากตัวอื่นคืออะไรบ้างอย่างแรกมันเป็น Y socket นะครับซึ่งไม่ตัดต่อสายไฟ ไม่ตัดต่อสายไฟนี่คือดีมากๆครับสำหรับลูกค้าที่ติด ตั้งรถ บนรถนะครับก็ไม่อาจตัดต่อสายไฟอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นล็อกนะครับที่ไม่สามารถที่จะใช้กุญแจอื่นในการปลดล็อกได้ นะครับแล้วก็มีใบพวก certificate นะครับหรือใบรับรองนะครับว่าคุณสินค้านะครับมีคุณภาพนะครับแน่นอนครับ แนะนำไม่ใช้เป็นของ Aortolock นะครับเป็นเพราะว่าอย่างแรกคือล็อกไปแล้วมันบอกว่า LED คือทำงานหรือไม่ทำงานอยู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้งานกันบ้างนะครับ กุญแจให้มา3ดอกนะครับก็คือแนะนำว่า1ดอก ให้เก็บไว้บนรถนะครับอีก1ดอกให้ใช้กับกุญแจรถแล้วก็อีกดอกใช้กับกุญแจบ้านนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า1คือกุญแจนะครับก๊อปได้นะครับแต่มันมี EMO ทำให้เหมือนกับว่าก๊อปได้ก็ใช้ไม่ได้ครับต่อให้เป็นช่างกุญแจนะครับ เดี๋ยวเราลองนะครับ ล็อกนะครับ พอเราล็อก มันจะขึ้นไฟ LED ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันนะครับเดี๋ยวผมลองเหยียบให้สุดนะครับเหยียบให้สุดก็คือเหยียบไม่ได้นะครับอย่างแรกคือเราเหยียบคลัตช์สุดไม่ได้อย่างที่2คือเราเปิดได้แค่ AC นะครับ ต่อให้เรากดเปิดสตาร์ทอย่างนี้นะครับผมเหยียบคลัตช์สุดนะครับเปิดสตาร์ทก็สตาร์ทไม่ได้นะครับทำให้แน่นอนแหละครับว่าเขาขับรถไม่ได้นะครับ เปิดได้แค่ AC สตาร์ทไม่ได้แล้วถ้าเราปลดล็อกเป็นยังไงบ้าง พอเราปลดล็อกนะครับ ข้างในก่อน นะครับ แล้วก็ข้างนอก แล้วเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็สตาร์ทได้ปกติเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดไว้นะครับเดินทางไกลๆนะครับหรือทิ้งรถไว้นานๆนะครับแนะนำมากๆครับตัว Aortolock ตัวนี้ ปลดล็อกไม่มีไฟ LED นะครับ ถ้าล็อกอยู่มีไฟ LED นะครับแล้วก็เป็นกล้องของ One Master นะครับตัวนี้ ชัดมากๆครับแนะนำนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องตรง เข้ารูปมากๆครับนะครับแบบนี้เลยนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นกล้องหน้าหลังนะครับเดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะครับเนี่ยครับชัดแน่นอนนะครับถ้าใครกำลังหาติดกล้องนะครับ เวลาลูกค้าซื้อรถใหม่ๆนะครับสิ่งแรกที่กังวลคือเรื่องความปลอดภัยนะครับ แนะนำว่าถ้าติด2อย่างนี้รถปลอดภัยขึ้นอีกเยอะมากๆนะครับถ้าใครสนใจอุปกรณ์แบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ 055-711-701 นะครับขอบคุณครับ